หน้างอเป็นข้อศอกหมาเลยพปยิ้มอะไรอะ่ะก็โดนหักเงินมาตั้ง750บาทอ่ะพ่อรู้แล้วทางบร,ริษัทเนี่ยเขาจะหักเงินสมทบเข้าประกันสังคม5%แล้วทำไมต้องหักด้วยอะ่ะพ่อไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยอ่ะประโยชน์เยอะแกยังหนุ่มยังแน่นเดี๋ยวแกเนี่ยก็ได้ใช้สิทธิประกันสังคมจะบอกข้าวๆใหฟังนะครับประกันสังคมเป็นกฎหมายภาคบังคับซึ่งนายจ้างลูกจ้าง จะต้องปฏิบัติตามหากเงินสมทบจากนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างรัฐบาลเนี่ยก็ช่วยจ่ายด้วยส่วนหนึ่งเงินส่วนเนี่ยจะมีกองทุนประกันสังคมดูแลอยู่เงินทั้งหมดเนี่ยนะจะถูกคุ้มครองผู้ประกันตนโดยสิทธิประโยชน์หลักๆเนี่ยเกรณีกรณีที่1กรณีเจ็บป่วยอุบัติเหตุกรณีที่สคลอดบุตรกรณีที่สทุกพลภาพกรณีที่สเสียชีวิตกรณีที่ห กรณีสงคาข้อบุตรกรณีที่6ชลาภาพหรือว่าเกษียณอายุงานและกรณีที่เจ็ดคือว่างงานหรือเจ้านายเลิกจ้างอยากรู้เรื่องประกันสังคมค,ครับ,รบโทรสายด่วน1506บริการตลอด24ชั่วโมงเลยลูกหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.sso.go.th ก็ไ <laughs> ด้พ่อครับพี่แอนนี่แสนรู้<อ>รู้ดี <laughs> เรื่องประกันสังคมจริงเลยน้อเนี่ยก็พ่อเนี่ย เป็นลูกจ้างผู้ประกันตนจนปมดเกษียณน,นี่ไงสิทธิทุกอย่างเนี่ยพ่อได้ใช้หมดแล้วเหลือสิทธิอย่างเดียวที่ยังไม่ใช้อะไรพ่อตายยังไม่ตายนี่แล้วส่วนพี่เนี่ยคือผู้ประกันตนม40ป,ประกอบอาชีพอิสระเพราะฉะนั้นครอบครัวเราคือครอบครัวประกันสังคมย